แบบนี้เรียกขายบ้านคลั่งรักหรือเปล่าคะเมื่อสาวมารีเบรินเนอร์เขินหนักมากเพราะว่าหวานใจหนุ่มอย่างพิชญ์กาไชยได้มาเซอร์ไพรส์กลางรายการพร้อมเปิดใจเรื่องความรักด้วยค่ะว่าโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเปิดบ้านหลังสวยพร้อมประกาศขายด้วยค่ะในรายการตีท้ายครัวมารีเบรินเนอร์ชี้แจงคลั่งรักจะหนีตามเขาไปแล้วคลั่งรักหมามากถึงขั้นทำไมต้องย้ายต้องขายบ้านเพราะเอาหมาตัวใหญ่มาเลี้ยงมันเข้ากับหมาตัวเล็กไม่ได้บ้านโซนค่อนข้างจำกัดต้องอยู่ร่วมกันเลยอยากได้ที่ที่ทุกตัวเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้สามารถเอามาเลี้ยงบ้านหลังเดียวกันได้ค่ะจุดประสงค์จะย้ายจะได้แบ่งสัดแบ่งส่วนได้ความใฝ่ฝันวันที่หาเงินได้เยอะก็จะเกษียณเปิดมูลนิธิแล้วดูแลหมาแมวอย่างเดียวเลยจะช่วยรับเลี้ยงหมาแมวจรจัดในประเทศไทยให้ลดลงทำพวกโครงการทำหมันพร้อมทั้งเล่าถึงน้องหมาฟรายเดย์ด้วยค่ะที่ช่วยกันเลี้ยงกับแฟนหนุ่มสาวมารีค่ะยังโดนเพื่อนสนิทลุมเมาส์ค่ะถึงรักครั้งปัจจุบันกับหนุ่มพิชญ์กาไชยถามถึงเรื่องความคลั่งรักของมารีรักใครทุ่มเทจริงไหมมาปางอลิสาค่ะเพื่อนซียืนยันเลยว่าจริงเขาจะหายไปเป็นช่วงๆถ้าวันไหนชวนไปกินข้าวแสดงว่าเขาไม่อยู่ชวนไปไหนต่อกันไหมเขาจะไม่ไปไปไม่ได้ไปได้ก็อยู่แค่แป๊บเดียวค่ะแสดงว่าเขาจะไปต่างจังหวัดอยู่ดีๆก็มีเวลาให้เราเฉยเลยทีนี้ถามต่อค่ะว่ารักครั้งนี้เนี่ยกี่ปีแล้วมารีก็ตอบแบบเขินๆค่ะว่าปีกว่าส่วนเพื่อนซีอย่างสาวมะปางค่ะก็ยังเล่าถึงความคลั่งรักของเพื่อนต่อว่าวันแรกที่เขาเจอกันพี่พิชญ์ก็ทำอาหารอยากทำแบบ chef's table เลยชวนปางไปเพื่อนบอกชวนมารีไปด้วยได้ไหมวันนั้นเป็นวันที่เรามีแผนค่ะเราเลยถามมารีพี่พิชญ์จะทำ chef's table ที่ห้องว่างไหมกินเป็นเพื่อนหน่อยมีคนฝากมาชวนยังเล่าไม่ทันจบค่ะพิธีกรอย่างคุณมดดำคชาภาก็พาพิชญ์เนี่ยเดินเข้ามาเซอร์ไพรส์กลางรายการเลยทำเอามารีเขินมากก่อนมะปางค่ะจะเล่าต่อถึงการพบกันครั้งแรกของทั้งคู่ชวนมารีไปมารีก็บอกไป ด้านลิลลี่ค่ะเพื่อนซีอีกคนช่วยกันเล่าวันนั้นก็บอกว่ายังไม่ได้ชอบไปด้วยเฉยๆโดยมะปางค่ะเล่าว่าวันนั้นน่ะไปกินข้าวเฉยๆไม่มีการชงหรืออะไรเลยแต่หลังจากวันนั้นเขาก็ไปคุยกันแล้วก่อนจะลุมแซวพิชค่ะแอบเล็งมารีพิชก็ตอบแบบเขินว่าชวนมาบอกว่าอยากมาคบแก๊งก็มากันได้เลยจากนั้นลิลลี่ก็อยากก็ยังเล่าโมเมนต์ค่ะมารีโทรมาเกินเที่ยงคืนต้องมีบางอย่างโทรมามีอะไรจะบอกหนูลุกจากเตียงเลยเขาบอกว่าเริ่มคุยกับคนใหม่คนนี้จะว่ายังไงคิดยังไงของความคิดเห็นหน่อยพอรู้ว่าเป็นพิชหนูตกใจมากหนูบอกโนเสียงสูงด้วยก่อนที่จะหันไปขอโทษพี่พิชค่ะบอกว่าต้องขอโทษตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วด้วยความที่เรารักเราปกป้องมันหนูไม่เคยรู้จักพี่พิชเป็นการส่วนตัว หนูก็เห็นแค่ภาพว่าพี่เขาเนี่ยเป็นคนยังไงได้หรอเอาดีๆสุดท้ายหนูก็บอกว่าถ้าคุยกันคลิกเนี่ยขออย่างเดียวคือ happy ก็คือจบขอแค่นี้ทีนี้ค่ะเมื่อถามหนุ่มพีทบ้างว่าทำไมถึงไม่ยอมเปิดตัวหนุ่มพีทค่ะก็บอกว่านี่ยังไม่เปิดตัวอีกเหรอเนี่ยใช้ชีวิตตามปกติไม่เคยปิดอยู่แล้วไปกินข้าวปกติแต่ไม่ได้ถึงขนาดใช้ชีวิตที่ต้องบอกทุกอย่างบนโลกใบนี้เวลาอยู่ด้วยกันกับเขาสองคนเป็นยังไงลิลลี่เผยเขาเป็นคนที่มีมุมน่ารักแรกๆเหมือนที่บอกพี่พิชญ์เหรอพอรู้จักพี่พิชญ์จริงๆเขาน่ารักมากกับมารี ค่อนข้างเป็นสาย take care แล้วมารีเนี่ยสาย take care อยู่แล้วด้วยเป็นคนดูแลดีค่ะเขาก็จะมีมุมนี้ต่อกันด้านมะปางค่ะบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ private มากก็ให้เกียรติเขาไม่ไปล้อเขาคอยดูอยู่ห่างๆพีทค่ะก็พูดถึงมารีด้วยว่า เขาค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูง friendly กับทุกอย่างบนโลกใบนี้รักสัตว์หลักๆคือจิตใจดีเมื่อถามเขาว่าชอบอะไรในตัวมารีพีทก็บอกว่า ทำให้ได้เรียนรู้คนอีกคนในมุมนึง มีความนิ่งมากกว่าเดิมจากที่เขาเคยเจอมารู้สึกโต เขาทำให้เรารู้สึกนิ่งขึ้นอย่างที่เพื่อนบอกเราโตขึ้นไม่วู่วามนิ่งขึ้นทำให้เราได้เป็นคนที่ดีขึ้นด้วยมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันค่ะทีนี้ค่ะหนุ่มพีทก็บอกว่าส่วนเรื่อง take care ดูแลเนี่ยพีทก็บอกว่าทุกอย่างมีเรื่องให้ดูแล take care กันอยู่เรื่อยๆมีอะไรที่แนะนำกันหลายๆอย่างมากกว่าเรื่องอาหารอย่างเดียวอาหารก็สั่งเอาได้ทำเป็นก็ทำให้ถ้าทำไม่เป็นก็สั่งกินได้ค่ะอันนั้นหนุ่มพีทบอกว่าไม่ได้ติดและไม่ได้มีปัญหาอะไรกันสามารถปรับจูนกันได้กลางๆปกติเลยต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่หลายๆคนจับตามองกันเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยคบกันแต่ไม่ได้แบบว่าเปิดเผยกันอย่างรู้เห็นเด่นชัดทุกคนแต่ว่าใครที่รู้ว่าเขาสองคนคุยกันหรือคบกันก็จะรู้ส่วนใครที่ไม่รู้เนี่ยอาจจะยังตกใจอยู่ว่าอ้าวสรุปแล้วสองคนนี้คบกันจริงๆหรอต้องบอกเลยว่าคู่เขาเป็นคู่ที่น่ารักมากๆถ้าใครๆได้เห็นตามรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็นรายการตีท้ายครัวหรือว่าเป็นรายการที่ใน YouTube ของคุณพิชญ์กาไชยเองต้องบอกเลยว่าเขามีโมเมนต์ต่างๆแล้วก็มีความคล้ายกันหลายๆเรื่องมากค่ะยังไงก็ถ้ามีเรื่องราวของคู่รักพิชญ์กาไชยและสาวมารีเบรินเนอร์มาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ